เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยทางแฟนของน้องเองเนี่ยอยู่ข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับโทรตามเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนน้องเนี่ยถูกไล่ออกมาจากห้องแล้วหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บดูเหมือนกับว่าเขาไปพบว่าน้องเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องตามแฟนย้อนกลับไปในจุดเกิดเหตุสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอเปิดห้องเข้าไปเนี่ยไปเจอศพน้องน้ำฝนคุณผู้ชมฮะเหมือนกับมีบาดแผลโดนปาดคอ
อืม
จนกระทั่งสงสัยว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่แต่ในฉางจือแฟนคนจีนก็บอกว่าเปล่าเพราะตอนแรกมีเรื่องเนื่องจากว่าตอนกลับมาด้วยกันเนี่ยอยู่ๆแฟนบอกผีตามฆ่าผีตามฆ่าแล้วไล่เขาออกจากห้องเขาก็ไปอยู่ห้องเพื่อนจังหวะนั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็มาทราบว่าทางด้านของน้องน้ำฝนตายแล้ว ล่าสุดเอาวงจรปิดเลยเมไล่เลียงเลยฮะเพราะสุดท้ายมันต้องเปิดวงจรปิดเท่านั้นที่จะไขคดีนี้
ใช่ค่ะก็เป็นวงจรปิดนะคะในช่วงที่ทางด้านฉางจือแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าโดนไล่ออกจากห้องเนี่ยแหละค่ะก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมตอนประมาณทุ่มสิบเก้านาที
นี่ ที่บอกว่าผีตามฆ่าออกไปออกไป
เนี่ยเขาก็วิ่งออกมาจากห้องซึ่งน้องเนี่ยได้ไล่เขาออกมาจากห้องเนี่ยนะคะซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยนอกจากฉางจือโดนไล่ออกมานี่เหมือนกำลังมีการพูดคุยตอบโต้กับน้องจะเห็นน้องเนี่ยค่ะเดินออกมาแล้วก็เหมือนวิ่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนเหมือนพูดอะไรใช่เนี่ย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 ค่ะ
อืม หลอน หลอนเนี่ยฮะโอ้ย เหมือนหลอนผีฆ่า
เนี่ย ใช่เพราะว่า
อ่ะต่อมาฮะน้ำฝนก็คือไพรนะคนเดียวกัน
ค่ะน้ำฝนก็คือไพรผู้เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็คือเหมือนพยายามพยายามเหมือนทำอะไรก็ไม่รู้มีมีเหมือนอาการหลอนๆแล้วก็มีอาการไม่ได้สติเนี่ยค่ะหลัง
นี่เขาวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่วิ่งออกมา
โอ้ยตายแล้ว
วิ่งออกมาแล้วก็เหมือนหาอะไรแล้วก็เหมือนหนีอะไร
เหมือนโดนบีบคออะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ หลังจากเขาทำท่าทีแปลกๆแล้วก็จะเห็นทางด้านของน้องไพรเนี่ยตอนสองทุ่มห้านาทีตัวที่สองเนี่ยนะคะนี่เดินถือกระเป๋าออกมาค่ะเหมือนจะออกไปข้างนอก แล้วก็เหมือนเนี่ยท่าเต้นท่ารำเนี่ยค่ะ
เอ้ยลำ เอ้ย คือไม่ปะด้วยความเคารพในห้องไปเจอไอซ์ป่ะ
เจอยาเคเจอยาไอซ์ด้วยสองอย่างค่ะ
เออเออเจอยาไอซ์ ด้วยความเคารพคุณผู้ชมคงรู้นะฮะหลายเคสแล้วเอากลับภาพไปใหม่สิฮะ ตอนเมื่อกี้ที่น้องเต้นลำเดินออกมาเนี่ยแหละเนี่ยฮะเจอยาเคเจอยาไอซ์คนเล่นไอซ์เนี่ยอ่ะพูดกันตามตรงคือมันหลอน
อืม
แล้วเนี่ยดูท่าน้องนะฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่อ่ะต่อมาเลยครับ
นี่นี่ออกมาตอนสองทุ่มห้านาทีปรากฏอีกเจ็ดนาทีถัดมาสองทุ่มสิบสองน้องก็เดินเข้ามาแล้วก็กลับเข้าไปในห้องพัก
อืม
ถือกระเป๋าใบเดิมเข้าไป แล้วหลังจากนั้นอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะจะเห็นแฟนของน้องก็คือฉางจือเนี่ยนะคะเดินเข้ามาที่ห้องของน้องอีกครั้งคือเหมือนจะมาง้อ
อืม แต่เข้าไม่ได้
แต่เข้าไม่ได้เคาะประตูเรียกแล้วก็ปรากฏว่าน้องไม่ยอมเปิดแล้วคราวนี้เคาะเรียกอยู่นานจนกระทั่งเนี่ยนะคะคือมันคงนานจนผิดปกติฉางจือเขาเลยลงไปตามรปภมา
แล้วก็เอาช่างกุญแจ
ใช่
แล้วก็เจอศพ
น้องเสียชีวิต
สั้นๆชานินทร์คือกู้ภัยบอกกับช่องแปดไม่เคยเจอเคสนี้
ค่ะ อืม
หลอนยาแล้วปาดคอตัวเองชานินทร์บอกกับเราอย่างมากนะพี่กระโดดตึกกับปีนเสาไฟเคสนี้ผมไม่รู้ว่าเขาหลอนขนาดไหนถึงขนาดกล้าเอามีดเฉือนคอตัวเองได้
อืม
มีเสียงพี่กู้ภัยนะฮะชานินทร์เปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะ
ไม่มีไม่มีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็ส่วน ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในห้องน้ำส่วนในห้องน้ำก็จะเป็นพวกรอยเลือด รอยเลือดค่อนข้างจะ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 นานอยู่แล้วน่าจะสิบสิบชั่วโมงขึ้นนะครับจะแห้งแล้ว ศพอยู่ในห้องน้ำเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรริมริม ริมแบบอ่างล้างหน้าอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้างๆเขาก็มีมีดมีดอยู่หนึ่งเล่ม
ผู้ชมครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงใช่ไหมคุณ
ใช่
ค่ะ
ลุงขาเป็นลุงของน้ำน้ำฝนหรือน้องไพลเนี่ยนะฮะลุงบอกว่าหลานสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวโดยพ่อแม่ของหลานเนี่ยอยู่ที่หลวงพระบางแม่มีโรคประจำตัวหลานเป็นคนกตัญญูทำงานส่งเสียครอบครัวและที่สำคัญแม่ยังเข้าโรงพยาบาลอยู่ด้วย เรื่องทั้งหมดก็ถามบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นลุงบอกอันนี้หลานไม่เคยเล่าให้ฟังเลยแต่รู้ว่าหลานเนี่ยมีแฟนเป็นคนจีนยอมรับว่าตกใจเนี่ยนะครับเพราะว่าญาติโทรแจ้งแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นลุงได้เข้าไปดูศพคอน้องถูกปาดจึงเชื่อว่าถ้าหลอนยาและปาดคอคือลุงบอกมันเป็นไปได้เหรอเพราะเป็นการปาดแบบลึกมากนะก็เหมือนกับกู้ภัยบอกผมไม่เคยเจอเคสแบบนี้ว่าหลอนถึงขนาดปาดลึกขนาดนี้ฟังเสียงคุณลุงหน่อยครับ
ผมก็ว่าอาจเป็นไปไม่ได้ นะมาที่ทางตำรวจเขาก็บอกว่า ไปที่พักอะ เจอยาอะไรยายาไอซ์หรือยาอะไรบ้างอะ ผมเลยตกใจว่าเอาหลานผมลิ้นยาด้วยหรืออืม หรือว่าเขาบอกว่า ว่าเขาเมามาก่อนที่จะเกิดเหตุเมามาว่ามีผีเข้าสิงเออ ไล่แฟนคนจีนออกจากห้อง จากนั้นก็ ฆ่าตัวเอง วันนี้ผมก็เออมาดูตามภาพวงจรที่เจ้าหน้าที่ให้ดูเนาะ ก็ ดูก็เป็น
ล่าสุดล่าสุดเนี่ยทางแฟนโดนสอบแล้วแฟนต้องถูกดำเนินคดีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะฮะเห็นบอกว่าย้อนกลับไปตอนไขประตูสักนิดหนึ่งนะฮะมันจะมีคลิปที่ไขประตูคือช่างกุญแจก็บอกกับเราว่าห้องนี้ไม่ได้มีการไขจากข้างนอกเข้าในแต่ข้างในล็อกถูกไหมฮะเมย์
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็กุญแจเนี่ยเป็นแบบระบบ safety ที่เป็น double lock ก็คือคนข้างนอกถึงจะมีกุญแจก็ไขเข้ามาไม่ได้ ถ้ามีคนอยู่ข้างใน
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าน้องทำตัวเองแล้วแหละ
อืม
ไม่มีอะไรเป็นอย่างอื่นนะฮะฟังเสียงช่างกุญแจสักนิดหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์เพราะตอนแรกคนจีนเนี่ยเกือบจะซวยแล้วแต่ปรากฏพอเปิดวงจรปิดเอาคนจีนรอดเลยฮะเพราะน้องขังตัวเองอยู่ข้างในจริงๆมีเสียงของคุณสถิตนะฮะเป็นช่างกุญแจเพราะว่าอันนี้นี่ฮะ
ค่ะ
ใช้ด้วยกุญแจก็คือว่าคน ออกจากห้องปกติถึงจะใช้ลูกกุญแจล็อกได้
อืม อืม
และถ้าการล็อกข้างในก็คือต้องคือคนเข้าห้องไปอยู่ในห้องถึงจะล็อกได้
อืม อืมคือหมายถึงว่า
แต่ถ้า
ถ้าเกิดคนในห้องอยู่ข้างนอกจะไขไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้
ยังไงไม่มีทางเข้าได้
ไม่มีทางเข้าได้เลย
อ๋อ